ถ้าเราตอกแล้วเอียงนะครับเราดึงออกมาก่อนนะอย่าฝืนตอกเข้าไปนะครับ นี่ก็2ตัวแล้วนะครับ เราเช็คด้วยนะว่า มันกินพื้นที่งานเข้าไปในเล่มไหมนะครับอันนี้มันหนาถึง5 เซนครึ่งเลยนะครับได้นะตัวที่3นะครับตัวที่3อันนี้ก็คือท่านถ้าเราตอกนะครับให้เรียบกับตัว กระดาษมากที่สุดนะแต่ว่าอย่าให้มันแน่นเกินนะครับไม่งั้นมันจะทะลุนะครับกระดาษจะขาด ตัวสุดท้ายเอา3ตัวพอแล้วแน่นแล้วแหละ ที่ต้องระวังก็คือระวังไปโดน ตัวลวดเย็บกระดาษด้านล่างนะครับถ้ามันโดนลวดเย็บกระดาษแล้วมันจะ ต้องเริ่มต้นให้ตรงก่อนนะ ลองทำเองก่อนก็ได้นะครับใครมีร้านใครแบบ ทำงานอยู่ที่บ้านนะรับเข้าเล่มก็ได้นะครับรับเข้าเล่มเสริมเป็นงานเสริมก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าสนใจทำก็ติดตามที่ช่องก็ได้นะครับ ติดตามที่ช่องไว้แล้วก็ ออกมาอยู่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนี้ชัดเจนไหมครับเนี่ย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยไม่มีเลย สวัสดีครับทักทายกันได้ครับพูดคุยได้นะถ้าเห็นเดี๋ยวอ่านนะครับ ยากที่สุดก็คือตอน เตรียมเล่มนี่แหละ ตะปูไม่ตรง ไม่เอียงไม่เฉียงไม่กินเนื้องานนะครับนั่นคือข้อที่จะต้องพึงระวังเลยนะครับก็คือเนี่ย ไม่ตอกแล้วไม่เอียงเฉียงนะครับเข้าด้านในแล้วก็ด้านนอกนะมันจะได้ไม่กินเนื้อที่นะครับด้านในนะครับ อันนี้ลูกค้าปิ้นมานะเรียบร้อยต่อไปนะครับเป็นตัวฝึกด้านหน้านะครับด้านหน้าก็อีกนิดนึงนะประมาณไม่ถึงเซนนะครับเราก็ต้องมาติดด้านหน้าแต่คราวนี้ตรงนี้นะมันมีตะปูใช่ไหมครับมันมีตะปูนะสำหรับที่เราจะทำให้มันเรียบนะครับ มันจะมีรอยตะปูเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปเลยเนี่ยมันจะมีช่องว่างเยอะให้เรานะครับหากระดาษมาปิด ตัว ใช้ตัวกาวสองหน้านะครับ กาวสองหน้า12 มิลนี่แหละนะครับปิด แล้วก็ เพื่อไม่ให้มันนูนเกินไปนะครับเวลาเราประกบไม่ให้มันนูนเกินไปแล้วก็ ใช้ตัว กระดาษก็ได้นะครับกระดาษธรรมดา กระดาษธรรมดานะครับ เอากระดาษธรรมดาแปะนะครับแปะกันไว้รอบหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะให้มันเรียบเนียนไม่ได้นะครับเพราะว่า ตะปูที่เราตอกนะหัวตะปูมันก็จะต้องนูนอยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้กาวนะครับกาวลาเทคนะครับถ้าเป็นร้านแต่ก่อนก็จะใช้กาวลาเทคนะครับแต่ว่ามันช้าแต่ก่อนเข้าเล่มงานที่ยังไม่ใช้กาวสองหน้าแต่ใช้กาวลาเทคเนี่ยแต่มันก็มันดีแหละแต่ว่า รับงานทีต้องรอเป็นอาทิตย์นะครับ3 วัน 7 วันนะ อันนี้ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเราต้องมาเย็บส่วนนี้เข้าไปกับเล่มนะ เราจะทำยังไงนะครับเราก็เย็บตัวนี้ก่อนนะครับ เย็บตัวนี้ นะครับเย็บตัว เล่มที่เหลือด้านหน้านะครับ โดยใช้ เย็บด้านหลังนะครับเย็บด้านหลังเดี๋ยวด้านหน้าเย็บเข้าไปกับตัวเล่มใหญ่เลยนะครับ เย็บด้านหลังมาเป็นแบบเย็บเอกสารทั่วไปเลยนะครับใช้ลูกแม็กลวดเย็บเนี่ยให้มันเบอร์ไม่ต้องใหญ่นะครับจริงๆเบอร์เล็กก็หมดแล้วนะครับเบอร์เล็กหมดแล้วก็ใช้สักเบอร์ที่มีเล็กที่สุดนะครับเย็บเข้าไป ต้องเย็บแล้วไปอ้อมด้านหลังด้วยนะครับ ก็คือนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่าจะได้ตัดเล่มไหมเพราะว่า ตัว ความหนาค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ไม่ได้ก็ไม่ตัดเราก็ทำเล่มให้เยอะที่สุดเวลาเย็บนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเย็บแล้วก็ต้อง เย็บด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดเราเย็บแบบ มันก็ต้องมีตัวแบบโค้งงอมานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ทะลุมานี่มันก็จะไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับถ้ามันไม่ทะลุมานะถ้ามันแบบนี้ไม่ได้ประโยชน์นะครับ ต้องให้เย็บแล้วมันทะลุเข้ามานะครับ โค้งเข้ามานะครับ มันก็ถอดออกนะแล้วเย็บใหม่นะครับต้องเลือกลูกแม็กนะครับหรือว่าลวดเย็บกระดาษให้มัน เข้ากับความหนาของเล่มนะครับ แล้วเราก็ตอกนะครับตอกเพื่อให้มันเรียบนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าเล่มตัวใหญ่ไปเข้ารวมกัน เราจะต้อง มือลูบแล้วไม่ เราต้องใช้มือลูบนะครับแล้วก็ไม่ ที่มือเรานะครับ อันนี้ตัวนี้ลูกค้าน่าจะถ่ายเอกสารมาเพราะว่าหมึกหลุดติดมือนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับฝากกดติดตามเรื่องราวของร้านถ่ายเอกสารเข้าเล่มนะครับกรอบรูปแล้วก็เครื่องเขียนนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาทำการเย็บไม่ได้แล้วเพราะว่าเครื่องเย็บมันเข้าไม่ได้นะครับอันนี้มันหนาเล่มมันหนากว่าตัวช่องระหว่างตัวที่เย็บกระดาษนะครับเราก็ต้องมาทำการ ใช้มือนะครับ ในการเข้าเล่มเราก็มาดูก่อนนะว่าตรงไหนที่เราเย็บแม็กไว้นะครับทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเราเย็บแม็กกับตะปูนะครับเราก็อย่าเย็บให้มันโดน เพราะถ้ามันโดนกันแล้วมันก็จะ ลวดมันก็จะไม่เข้านะมันก็จะเสียนะครับเราก็ต้องถอดแล้วก็เย็บใหม่นะครับอย่าให้มันคาไว้นะครับเพราะว่าเวลา ทำเล่มตัดเล่มเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ แปะก่อนอื่นเราก็เอานี่ไปแปะก่อนเลยนะครับมันจะได้อยู่ติดกัน กาวสองหน้าบางนะครับกาวสองหน้าแบบบางนะครับแล้วก็แปะ ให้มันเลยตัวกระดาษที่เราแปะในรอบที่นี้นะครับ แต่ก็อย่าให้ไปบังเรื่องงานนะครับอย่าให้ไปบังรายละเอียดงานเวลาเปิดมาจะได้ อ่านรู้เรื่องนะครับ เข้าเองได้นะครับ อุปกรณ์มีอยู่ใน ตะกร้านะครับอุปกรณ์มีอยู่ในตะกร้า สามารถที่จะเลือกได้นะครับแล้วก็เอาไปเข้าเล่มกันเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้ ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็สวยเองนะครับ อันนี้แปะแล้วไม่ใช่แปะแค่นี้พอนะเราก็ต้องมาทำการเย็บนะครับ ทำการเย็บด้วยลวดเย็บนะครับ ใช้ลวดเย็บไม่ต้องหนามากนะครับแค่ให้มันทะลุเข้าไปยึดกับตัวแท่นตัวกลางนะตัวส่วนกลางที่เราได้ทำการ เย็บแน่นไว้แล้วนะครับ เอาหนึ่งไปเลยนะมันหนาแค่ไหน เอาถ้าตัวนี้แล้วกันนะครับใช้ตัวนี้อันนี้เล่มหนา5 เซนครึ่งนะครับ5 เซนครึ่ง หนา5 เซนครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาใช้เบอร์15กัน เราก็แกะลูกแม็กมาเลยนะครับ15นี่มันหนาไปปะนี่มันยาวไปปะเนี่ยเราเป็นตอนนี้นะ เราแค่แปะส่วนนี้เข้าไปนะครับ ไปดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับฝากกด ติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วย ก็นี่เป็นแนะนำวิธีการเข้าเล่มแบบ สันกาวนะครับ สันกาวแบบมือนะหนาไป ยาวไปเราเอาลดลงมาอีกได้นะครับ ต้องดูนะว่าเราจะเย็บ ความหนาของเล่มมันกี่เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่อาจจะยากหน่อยตรงนี้แหละมันจะช้าครับหรือว่าใคร มีเครื่องเย็บตัวใหญ่ก็ดีเลยนะครับมีเครื่องเย็บตัวใหญ่ครับแต่หรือว่าจะตอกตะปูอีกรอบก็ได้นะแต่ให้เลือกตะปูตัวผอมนะครับตัวผอมตัวเล็กนะครับ แต่ว่าหาไม่เจอนะครับก็เลยเอาตัวลวดเย็บนี่แหละมาตอกนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องเย็บนะครับก็ไปซื้อลวดมาแล้วก็ตอกนี้เอาก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะต้อง มีหงุดหงิดกันบ้างแหละ กลัวเสียงดังเลยไม่ได้ติดไมค์นะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากจะ ไม่อยากซื้อเครื่องเย็บนะก็ซื้อเฉพาะไอตัว ลวดนะครับแล้วก็มาต่อตรงนี้ก็ได้แต่อาจจะต้องฝึกหน่อยนะครับอาจจะต้องหงุดหงิดกันหน่อย นะครับ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับ สามารถทำเองได้นะครับไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้นะครับใครแบบ มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ทำเองได้เลยนะครับ ถ้าใครมีปืนตะปูนะครับปืนตะปูปืนยิงนะครับก็สามารถที่จะใช้เจาะได้นะครับ แต่ต้องระวังเรื่องอย่าให้มันเฉียงอย่าให้มันเอียงนะแต่ถ้าใครไม่ตัดเล่มก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าที่ต้องระวังก็คือว่า ถ้าเกิดว่า เราเย็บแล้วมันเอียงมันจะไปกินเนื้องานนะเวลาเราเปิดมันจะอ่านไม่ได้ตรงขอบมันจะอ่านไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องเรื่องรายละเอียดหน่อยนะบางที่ก็อาจจะแบบ ทำแบบ เคยเห็นนะว่าต้องมาแก้นะครับต้องมาแก้เวลาคนเอางานมาแก้มันก็จะ ยากกว่า เข้าเล่มนะครับแก้งานนะต้องรื้อแล้วก็ต้องเข้าใหม่นะครับอันนั้นก็อาจจะแพงกว่านะครับ ต้องเข้าใจว่ารื้อยากนะครับทำมามันทำง่าย ต้องไปให้ร้าน ถ้าเกิดเราไปเข้าเล่มแล้วอะแล้วงานไม่ดีนะครับเราไปให้เขาแก้คิดว่างานจะดีมันก็ ฝีมือเดิมนะครับมันก็แล้วแต่ฝีมือคนทำ ถ้าเราทำเองได้ก็ลองทำดูนะครับมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่าถ้าร้านทำมันก็จะต้องใช้แบบเป็น ทำให้มันมีมืออาชีพนิดนึงนะมันต้องดีกว่านิดนึงนะ <laughs> มันดีกว่าเยอะเลยแหละ ที่คิดไว้อย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าเรารับจ้างทำเราก็ต้องทำให้ดีกว่าที่เขาทำเองนะครับถ้าเราทำแล้วแบบเหมือนที่เขาทำนะครับมันก็ รับจ้างทำไมก็ไม่รู้นะ เอาเงินเข้ามาแล้วเราก็ต้องทำให้ ดีที่สุดแหละครับ ช่วงแรกๆก็ทำร้านมันก็จะ ยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเข้าเล่มแบบนี้มีเครื่องใหญ่นะตัวเครื่องใหญ่เลยอะ เครื่องแบบ สูงเลยนะครับมันก็จะเข้าเล่มได้หลากหลายนะ สามารถเข้าเล่มนี้ก็เข้าได้นะครับหนาๆเนี่ยแต่ว่า ข้อที่ต้องคำนึงก็คือว่าระยะเวลาไอ้ตัวตอกตะปูหรือว่าร้อยเชือกหรือว่ายิงแม็กเนี่ย อายุเวลา ต่อให้ปกมันขาดไปอะตัวเล่มมันก็จะไม่หลุดนะครับเพราะว่า มันใช้ตัวยึดที่แข็งแรงกว่านะครับนี่น่าจะไปชนแม็กเก่า สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับวันนี้เป็นงานเข้าเล่มนะครับความหนาอยู่ที่5 เซนครึ่งนะครับก็เข้าเล่มแบบใช้มือนะครับเข้าเล่มสันกาวแบบมือนะเพราะว่า เครื่องที่ใช้นะครับไม่สามารถเข้าตัวนี้ได้นะครับเครื่องตัดยังไม่รู้จะตัดได้ไหม ตัวนี้ความหนาอยู่ที่5 เซนครึ่งนะครับ5 เซนครึ่งลูกค้าใช้ตัวกระดาษ90 กรัมหรือ100 กรัมนะครับ ในการพิมพ์มานะเราก็จะต้องมาเข้าเล่มให้นะครับ ก็เข้าเล่มส่วนงานเข้าเล่มเนี่ยราคาของงานเข้าเล่มทุกที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะครับ เราก็ต้องมาวัดความหนากันที่มิลนะครับถ้าเกินกี่มิลราคามันก็อาจจะสูงหน่อยนะครับเพราะทำยากนะครับมันหลายขั้นตอนไม่ใช่ว่า บางคนอย่างหนาๆแบบเนี้ยถ้ารอเอาเลยนี่แบบ กดดันมากนะครับกดดันมากไม่ใช่ว่า มันทำไม่ได้ไงก็คือว่าต้องรอนานเป็นชั่วโมงอะนะครับเล่มใหญ่นอกจากพวกโรงพิมพ์หรือว่าที่มีเครื่องจักรใหญ่ๆนะครับ ก็จะเร็วหน่อยนะครับ ซึ่งเขาก็จะต้องรับงาน ถ้าเป็นร้านถ่ายเอกสาร ศูนย์ไทยใหญ่ๆนะครับถ้ามีเครื่องมันก็จะ เล่มเดียวมันก็จะรับนะ เวลาเรา ตอกลวดนะครับลวดเย็บกระดาษเนี่ยเราก็ต้องไม่ให้ชนกับด้านล่างนะครับอันนี้มันจะไปชนไงเรามันมีหลายชั้นนะเราไม่รู้ว่ามันไปชนตัวชั้นไหนนะครับอาจจะไปชนแบบตะปูนะครับก็ได้นะ เราก็ตอกตรงนี้ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นนิดนึง <laughs> นี่ เพราะว่าบางคนก็แบบ เข้าเล่มแล้วเอาเลยเงี้ยมันก็จะใช้ เวลาทำเร็วเลยไม่ได้นะครับนอกจากว่าเล่มมัน บางๆนะครับ ใครอยากจะได้อุปกรณ์นะครับไปเข้าเล่มก็ดูที่ตะกร้านะครับที่ตะกร้าก็จะมีอุปกรณ์เข้าเล่มไว้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัวเนี่ย ที่เย็บกระดาษนะครับหรือว่า ตัว ปกนะครับปกวันนี้ปริ้นปกมาเป็นตัวกระดาษโฟโต้นะครับผิวมัน แล้วก็ ตอนแรกลูกค้าปริ้นมาเป็นตัวกระดาษปกอ่อนแต่ว่าปกอ่อนเนี่ยมันจะเข้าเล่มไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเคลือบโอกาสที่มันจะพังมันง่ายนะครับ ด้านหน้าลูกค้าปริ้นตัวกระดาษธรรมดาบาง 70-80 กรัมมาให้แต่ด้านหลังลูกค้าเอากระดาษโฟโต้มาให้ งงไหม ถ้าจะปริ้นทำไมไม่ปริ้นโฟโต้ก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ความสะดวกเรามีหน้าที่เข้าเล่มนะครับ อันนี้เราเย็บเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัวเนื้อหานะครับเนื้อหา550 มิลนะครับหรือว่า 5.5 เซน5 เซนครึ่งนะครับความหนาเราก็ใช้วิธีการเย็บนะครับวิธีการเย็บในการเข้าเล่มเนี่ย วิธีการเย็บก็คือเราจะใช้ตัวของด้านหลังเย็บด้านหลังไว้ส่วนหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะใช้ด้านส่วนมากเนี่ยตอกตะปูลงไปนะครับแล้วเราก็ค่อยมาเย็บด้านหน้าใส่อีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นตัวเข้าเล่มแต่ว่าคราวนี้เราจะมาเข้าเล่มด้วย สันกาวนะครับแต่ว่าเราจะใช้กาวสองหน้าเข้าเพราะว่าถ้าเข้าเครื่องนะครับมันจะ ไม่อยู่นะครับ